ตั้งต้นนึงเนี่ย นี่ นี่ทุกคนดูสิ ว้าคิดถูกมากเลยอะ ภูมิใจ
All I want to want to know.
แต่ตรงกลางตรงกลาง เต็นท์ไม่ใช่มุกนะ
I can tell you mean it when you kiss me slow. But please don't ask me, the answer's no. In a perfect world, I couldn't love you
เฮ้ยทุกคนเราโชคดีมากเลยแพรส่งห้องสีชมพูแล้วอะ
All I do is live to hurt you some.
ณเวลานี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด นะคะ ว้าว ไม่ ได้อันนี้คือไม่คาดหวังเลยนะเนี่ย
So you see I'm lying, babe, and let this go.
ไม่คาดหวังว่าจะเจออะ
I can never promise you
Oh my god
tomorrow.
โอ้ยชมพูหมดแล้ว ต้องขากลับอะต้องไป
เฮ้ยเราไม่
'Cause
เย็น
คาดหวังว่าเราจะได้เจอทุกค
I have yet to learn
น ว้าว สวยมาก
not to be
ตอนแรกเราจะไปสถานีเกษตรใช่ปะแต่ว่าเราเห็นว่ามันอยู่ใกล้กันเลยนะคะ เราก็เลยมาที่ขุนวางก่อนเพื่อกางเต็นท์เดี๋ยวมันจะเย็นนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ขุนวางซากุระนะคะ สวยมาก แล้วเราอ่ะจองลานกางเต็นท์ไว้ ลานกางเต็นท์ชื่อว่าผาซากุระ แต่เราไปดูแล้วอ่ะ มันยังไม่บานเลยแล้วที่ค่อนข้างแคบนะคะ แล้วเราก็มาเจอจุดนี้สวยมากเลย แล้วก็มีบานอยู่ตรงนึง เราไปถามเขาแล้วเขาบอกว่ากางได้นะคะ แล้วเขาก็คิดค่ากางคนละห้าสิบบาทเอง แต่คิดว่าถ้าเป็นฤดูที่เขา เอ่อ ฤดูที่มันแบบบานจริงๆอาจจะกางไม่ได้หรือเปล่า ตรงนี้ก็คือ สะพานซากุระนะคะ แวะมากาง เดี๋ยวไปกางเต็นท์ก่อนนะ
I'm falling out of love with you again. Running out of reasons I should stay. Come over, come over. It's too cold here anyway. I'm falling out of love with you again.
นี่นะคะกางเต็นท์เสร็จแล้ว นี่จะเห็นว่าตรงเนี้ยมีซากุระอยู่ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็ยังดี เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปดูแบบหลายๆต้นข้างล่างนะคะ สรุปจริงๆก็คือตรงเนี้ยเป็นมุมถ่ายรูป เป็นที่เที่ยว เป็นที่แวะพัก แต่ว่าไม่ใช่ลานกางเต็นท์นะคะ อันเนี้ยคือคุณลุงเขาให้กาง เพราะว่าซากุระยังไม่บาน ยังไม่มีคนมาเที่ยวนะคะ แล้วก็ มีห้องน้ำให้ด้วย ก็คือ อย่างน้อยก็คือมีห้องน้ำให้นะคะ เราก็จะอยู่กันตรงนี้คืนหนึ่งนะคะ ที่นี่ชื่อว่าสะพานซากุระขุนวางนะคะ อยู่ตรงขุนวางก่อนถึงผาซากุระนะคะ อันนี้คือจัดที่นอนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิวในวันนี้ นี่ อันนี้คือวิวที่นอนของเราในวันนี้นะคะ ทุกคนสวยมาก ที่นี่สวยมาก เดี๋ยวจะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวอีกมุมหนึ่งนะคะ ตอนนี้คือหมอกลงเยอะมาก พระอาทิตย์จะอยู่ตรงนี้ แล้วจะบอกว่าตรงที่เรากางก็มีซากุระบานนะคะ เดี๋ยวจะไปให้ดู โต๊ะเลอะนิดนึงนะ ยังไม่ได้จัดมาถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อน นี่ไง ตั้งต้นนึงเนี่ย แล้วจะมีอีกจุดหนึ่งข้างล่างตรงนู้นเป็นพุ่มใหญ่ๆเลย แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวค่อยไปพรุ่งนี้ นี่คือเป็นวิว สวยมาก จัดมุมถ่ายรูปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปตรงนี้แหละอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะ ของจะเป็นพวกของแบบนี้นิดนึง เพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายในการแคมปิ้งนะคะ แต่ว่าดึกๆอาจจะเป็นแบบปิ้งย่างอีกรอบนึงนะคะ แต่วันนี้ก็คือจะมีทอดไก่ มีทอดคอนดอก แล้วก็ต้มมาม่าใส่ต๊อกโบกีนะ จะทำแบบเป็นมาม่าบอนชอนอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปทำกับข้าวก่อนนะ
ปิ้งเนื้อ everyday
ช่วยด้วยไม่ไหวแล้วฮูดหนาหนาหนึ่งตัวแล้วก็เสื้อขนเป็ด ไม่ไหวแล้ว
Morning ค่ะ เช้าแล้ว นี่ก็คือวิวที่เราอยากมาในวันนี้ ตอนแรกอะคือนี่แหละภูเขาลูกนี้แหละที่เราอยากมากาง เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีความแบบภูเขาหินปูนสะท้อนกับหินอะไรเงี้ย จริงๆอะเราอยากไปเชียงดาว แต่ว่ามันไกลแล้วรถทางค่อนข้างลำบากนะคะ ที่มันเป็นแบบ ตรงเนี้ย เออ มันเราก็เลยแบบ เออ แก้ขัดด้วยการมาที่ขุนวางนะคะ แล้วแล้วก็ภูเขาลูกนี้แทนแบบใกล้ๆเลย ดูสิ สวยมากเลย เดี๋ยวขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะ นี่ทุกคนมันหนาวมากดูสภาพรถเราตอนนี้ แข็งไปแล้วมั้งเนี่ย ดู แล้วนี่ก็คือวิวตอนเช้านะคะ สวยมาก บวกกับซากุระต้นนี้ ไม่รู้ว่าในกล้องทุกคนจะได้ยินเสียงไหมนะคะ แต่ตรงเนี้ยมีน้ำตกด้วย เราก็จะนอนฟังเสียงน้ำตก ไปทั้งคืนเลย นี่สวยมากอะ ทุกคนตรงนี้เขาจะเป็นไร่สตรอเบอรี่นะ ที่เราเข้ามาขุนวางปลูกสตรอเบอรี่เยอะมาก ทุกคนเห็นปะเนี่ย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  เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าจะขอเขาเข้าไปเก็บได้ไหม เพราะว่าอยากได้สตรอเบอรี่เหมือนกัน เนี่ยเต็มเลย โอ๊ยซูมจนแตก เราแวะมาซื้อกาแฟที่คาเฟ่นะคะ แถวนี้เขาก็จะมีคาเฟ่น่ารัก นี่แล้วก็มีดอกไฮเดรนเยียด้วย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูดอกไฮเดรนเยียนะคะ สวยมาก นี่ทุกคนดูสิ เขาปลูกดอกไฮเดรนเยียแบบเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นวิวจากคาเฟ่นะคะ ข้างบน นั่งชมวิวตรงนี้ น่ารักมาก ได้กาแฟแล้วปะไปกันต่อ เนี่ยทุกคน อันนี้จะเป็นจุดที่เขาแบบเป็นจุดจอดรถเพื่อให้ทุกคนมาถ่ายรูปกับดอกพญาเสือโคร่งนะคะ ซึ่งเราแบบไม่คิดเลยว่าตอนนี้เราจะมาทัน เพราะว่ามันแค่เป็นช่วง ยี่สิบแปด ธันวาเองอะ ปกติมันจะบานประมาณกลางเดือนมกรานะคะ ทุกคนถือว่าเราอะโชคดีมากๆเลย แล้วก็ได้เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคน โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติไคเลนนะคะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ เลนไค <laughs> เส้นทางศึกษาธรรมชาติเลนไค ติดไคเลน ติดคันเลน อ่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันนะคะ นี่ดูดิ คือแฟนถ่ายจากตรงนี้สวยว่ะ ทุกคนเราเพิ่งเห็นว่ามีข้างล่างด้วยนะ แล้วก็แบบมีแม่น้ำตรงนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเลนไคนะคะ
อันเนี้ยแต่งตัวเป็นอะไรนะ เจ้าสาวของกอบลินนะคอสีแดงนี่ เห็นปะ นี่มันจะมีตรงนี้อีก อยากจะให้ทุกคนดูพญาเสือโคร่งใกล้ๆนะคะ นี่ สวยไหม <laughs> ถ่ายแบบคนแก่เลยอะ นี่ทุกคนดูสวยมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปกันนะคะ
No, I took it. Look, Mommy took the whole walk.
สวยมาก กำลังจะกลับแล้วเชียวแต่ว่าเจออีกจุดหนึ่งสวยมาก เป็นเป็นแบบโน้มลงมาต่ำๆนะคะ คุณดู ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมแต่ว่ามันสวยมากเลยอะที่เนี่ย นี่นะทุกคนมันเต็มเลยอะสวยมาก โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สถานีวิจัยเกษตรดอยอินทนนท์นะคะ ก็จะมีต้นเมเปิลแต่ตอนเนี้ยยังไม่ค่อยส้มเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นปะ มันก็จะมีต้นเมเปิลทุกคน นี่ นี่นะคะ อันนี้คือสถานีเกษตรอินทรีย์หลวงดอยอินทนนท์นะคะทุกคน เมเปิลยังไม่ค่อยส้มมากนะคะ แต่ก็ยังพอมีให้ถ่ายแดดออกพอดีเลย ทุกคนมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยตอนเนี้ย ข้างหน้าสวยแต่ว่าไม่มีลานจอดรถเราก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ เดี๋ยวคิดว่าจะไปที่อื่นต่อแหละตอนนี้เรามาถึงอุทยานแห่งชาติออบขานแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ แล้วมันจะมีแบบเหมือนน้ำกัดเซาะหินอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเหมือนกับแกรนด์แคนยอนนะคะทุกคน ซึ่งมันสวยมากๆเลย ก็เลยทำให้เราอะมาที่นี่ จริงๆอะจะมาแคมปิ้งที่เนี่ยเป็นคืนที่สอง แต่คือเดินทางมาเหนื่อยก็เลยเปลี่ยนแผนเอาเป็นวันสุดท้ายแทน แล้วก็เป็นการแบบมาเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติเฉยๆไม่ได้แคมปิ้งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างบนจะสวยไหม เห็นน้ำข้างล่างคือใสอะ อันนี้มันเหมาะกับมาเที่ยวหน้าหนาวหรือว่าช่วงก่อนที่จะร้อนนะคะทุกคน เพราะว่าน้ำมันจะใส ถ้าเป็นน้ำ ถ้าเป็นหน้าฝนอะน้ำจะขุ่น มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดินเหนื่อย เดี๋ยวไปลงทะเบียนกันก่อนนะคะ นี่นะคะก็เข้ามาลงทะเบียน ตรงนี้ เนี่ยทุกคนจริงๆเราจะมากางเต็นท์แบบนี้ใช่ปะ นี่เราจะให้ดูนะ นี่เห็นปะ มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตรงนี้แบบนี้นะคะ สวยมาก โอเค ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็ไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติกันได้เลย น้ำไม่ค่อยขุ่นแล้ว โอ้ my god นี่นะคะ ที่เคยดูมาเขาบอกว่ามันเดินไม่ค่อยยากนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ไกลมาก นี่ แค่นี้ก็เริ่มเห็นแล้วอะไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหม ไปต่อค่ะ อืม น้ำค่อนข้างที่จะใสแล้วนะคะทุกคน แต่ถ้ามกรามกรากุมภาจะใสได้กว่านี้อีก อาจจะเป็นแบบออกแนวน้ำเงินน้ำเงินเลย อุ้ยน้ำใสมาก ที่เราพูดว่าน้ำใสมากอะทุกคนอาจจะเห็นอุ้ยดำแล้วทำไมบอกว่าใส เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเมื่อก่อนให้ดู นี่เมื่อก่อนมันเป็นสีนี้นะคะ ว้าว สวยมาก และนี่ก็คือสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนเห็นนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยไม่ค่อยแมสเลย ไม่รู้ว่าทำไมมันสวยมากเลย แต่ว่ามันไม่ค่อยแมสไม่มีไม่ค่อยมีใครรู้จักนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะ แล้วเราจะเอารูปสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ถ่ายรูปจุดแรกเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะไปจุดที่สอง มันจะมีแบบสะพานแม่น้ำคือแบบ feel เกาหลีเวอร์ตรงเนี้ย แต่ระหว่างทางคือสวยมาก ทุกคนเห็นข้างหลังเราไหม ระหว่างทางสวยมาก ฮึบ ว้าวน่าเล่นมากอะ มีทรายด้วยนะ หาดทรายคือขาวมาก ทุกคนดูแบบ น้ำน่าเล่นมาก ถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นสะพาน หอบ อันนี้ก็จะเห็นต้นน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวกลับเข้าเมืองก่อนนะคะ เพราะวันนี้ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก บ๊ายบาย